สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ทุ่มยี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ ช่องตองพรพรหม มาแจ้งข่าว ด่วนครับ จากธนาคารกรุงไทยครับ ที่เพจกรุงไทยแคร์ซึ่งเป็นเพจของธนาคารกรุงไทยลงข่าวตั้งแต่เมื่อวานแจ้งว่า เพื่อยกระดับการให้บริการ ธนาคารจะปิดปรับปรุงเพื่อพัฒนาระบบแอปกรุงไทยเน็ก ในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกเจ็ด เวลา ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ น กรุณาวางแผนทำธุรกรรมล่วงหน้าธนาคารขออภัยในความไม่สะดวกสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรุงไทยคอนแทคเซ็นเตอร์หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ครับ ก็คือเลยหกทุ่มวันนี้ไปนี่ เลยหกทุ่มของคืนวันนี้คืนวันนี้ก็คือคืนวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เลยหกทุ่มของคืนวันนี้ไปหนึ่งชั่วโมงนั่นแหละครับก็จะเป็นเวลา ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ น ของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนแล้ว แล้วก็เวลา ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ น ดังกล่าวถึง ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ก็เป็นเวลาทั้งสิ้น สี่ ชั่วโมงครับ แอปกรุงไทยเน็กปิดปรับปรุงใช้การไม่ได้นะครับช่วงนั้นนะครับ หลังตีห้า สว่างมาก็จะเป็นเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนอันนั้นใช้ได้ตามปกตินะครับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมท่านผู้ชมสามารถกดอ่านได้ที่ลิงก์เพจกรุงไทยแคร์จะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ครับสวัสดีครับ